สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะโค้ชพี่เจี๊ยบลูกศิษย์แม่มดกัญชาค่ะรายงานตัวนะคะ ขอประทานอภัยนะคะ วันนี้มาดึกอีกแล้วนะคะ มาดึกแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อสำคัญเลยค่ะนะคะ หัวข้อสำคัญมากใครไม่ฟังน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ไปดูย้อนหลังเอานะคะ เราจะพูดกันถึงเรื่องหัวข้อที่สำคัญก็คือหัวข้อเรื่องของขนาดของการใช้สารสกัดกัญชาทางการแพทย์นะคะ หัวข้อที่1นะคะ หัวข้อที่2เราจะพูดกันถึงเรื่อง สารสกัดกัญชาเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเรานานแค่ไหนนะคะแล้วเพราะว่าบางคนอาจจะกลัวนะคะอาจจะมีความกังวลว่าถ้าหากใช้ต่อเนื่องนานๆเนี่ยนะคะเวลาไปตรวจเกิดเขาไปตรวจนะคะมันจะอยู่ในร่างกายของเรานานแค่ไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เรามารู้กันนะคะอันนั้นพี่จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเอาเลยนะคะนะคะอย่างนี้นะคะ สาร THC นะคะมันมีสาร THC กับ CBD นะคะในกัญชานะคะที่เป็นในดอกนะที่สำคัญนะคะส่วนสาร THC เนี่ยนะคะมันจะเช็คจาก THC เนี่ยค่ะนะคะเพราะ THC คือตัวที่ทำให้เราเมาได้ถ้าหากว่าใช้เกินขนาดหรือถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ย มีความไวต่อสารสกัดกัญชานะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่า แค่ไหนนะคะแค่ไหนนะคะที่เราจะใช้นะคะเราควรจะต้องใช้ปริมาณสักกี่หยดนะคะนะสักกี่หยดนะคะในแต่ละวันนี้นะคะถ้าหากว่าใช้เพื่อการ ที่เรานิยมกันคือใช้เพื่อผ่อนคลายนะคะใช้เพื่อการดูแลสุขภาพนะคะเบื้องต้นเลยนะคะลดความเครียดต่างๆนานาเนี่ยเราจะใช้ระดับที่ 2.5 มิลลิกรัมนะคะอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันทั่วไปพี่เจี๊ยบเองก็ใช้โดสนี้นะคะโดสที่ดูแลป้องกันนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายเกิดความสมดุลนะคะนะเราจะใช้ประมาณ 2.5 มิลลิกรัมทีนี้มิลลิกรัมเนี่ยนะคะเราก็จะดูยังไงก็ดูจากขวดนะคะว่า ถ้าหากว่าเป็นสารสกัดกัญชาที่ใช้ทางการแพทย์มันจะระบุชัดเจนนะคะจะระบุ โดสชัดเจนว่ากี่มิลลิกรัมนะคะเรามา คำนวณกันง่ายๆนะคะ1มิลลิกรัมนะคะ1มิลลิกรัม ต่อสมมุติว่าขวดหนึ่งเนี่ยนะคะ5 ml นะคะขวดละ5 ml เนี่ยนะคะ1 ml เนี่ยมันประมาณ20-30 หยดนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหัวบีบนะคะว่าขนาดไหนนะแต่ของแม่มดเนี่ยประมาณเรา คำนวณคร่าวๆนะคะประมาณ30นะ30 หยดต่อ1 ml นะเพราะฉะนั้นถ้า 5 ml นะอย่างขวดนี้นะคะอย่างขวดนี้นะคะ5 ml นะคะขวดนี้ 5 ml เนี่ยก็จะมีประมาณ 150 หยดนะคะแล้วก็ขวดนี้นะคะถ้าเป็นโดสอันนี้นะเราจะโดสของเขาจะอยู่ที่200 มิลลิกรัมนะคะแล้วก็สามารถคำนวณได้โดยเอาจำนวนหยดนี่แหละค่ะนะคะจำนวนหยดหารกับจำนวนมิลลิ หารกับจำนวน ml แล้วก็หารจำนวนมิลลิกรัมมันก็จะได้จำนวนออกมาว่า1หยดของสารตัวนั้นนะคะจะอยู่ที่ความเข้มข้นกี่มิลลิกรัมนะคะทีนี้นะคะระดับที่1มันจะมีอยู่ประมาณ5ระดับด้วยกันนะคะในการใช้โดสในการรักษานะคะโดสที่1ก็คือ 2.5 มิลลิกรัมก็คือ ในภาวะที่ร่างกายเป็นปกติดีต้องการดูแลนะคะระดับที่2จะอยู่ที่ 2.5 ถึง 15 มิลลิกรัมนะคะนั่นเป็น THC ถ้าเราจะพูดถึง THC พี่เจี๊ยบขอยกตัวอย่างตัวนี้เนาะนะคะตัวนี้นะคะ920 นะคะ920 Bio Nano นะคะ Water นะคะตัวนี้จะมีความเข้มข้นอยู่ที่900 มิลลิกรัมนะคะ900 มิลลิกรัมนะคะ900 มิลลิกรัม30 ml นะคะเพราะฉะนั้นขวดนี้จะมีบรรจุอยู่ประมาณ900 หยดนะคะ900 หยด900 มิลลิกรัมนั่นหมายความว่าเราคำนวณได้ว่า1หยดเท่ากับ1มิลลิกรัมนะคะขวดนี้นะคะ1หยดเท่ากับ1มิลลิกรัมนะคะทีนี้15 หยดนะคะโดสระดับที่2ก็คือโดส1ประมาณ 2.5 ถึง 15 มิลลิกรัมก็ประมาณ3หยดนะคะ3หยดถึง15หยดนะคะ3หยดถึง15หยดนี้เป็นโดสที่ทำการรักษาแล้วนะคะเข้าสู่กระบวนการรักษาโรคต่างๆแล้วนะคะโรคต่างๆนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ใช้โดสอันนี้นะคะไม่เกินวันละ15หยดนะคะไม่เกินวันละ15หยดแต่อย่างที่บอกว่าต้องใช้ จำนวนที่น้อยไปก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะคะระดับที่3เราจะขึ้นมาอีกนะคะระดับขึ้นมาอีกอยู่ที่ประมาณ15ถึง30มิลลิกรัมนั่นหมายความว่าเราจะใช้ประมาณ15ถึง30หยดต่อวันนะคะ โดสขนาดนี้นะเป็นโดสที่เขาเรียกว่าเข้าสู่การรักษาอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะโดย นะคะบางที่อย่างของเราก็จะต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ ใบรับรองแพทย์ถ้าอยู่ที่เมืองนอกก็อาจจะต้องมีใบรับรองแพทย์เช่นกันนะคะในบางรัฐนะอย่างเช่นในอเมริกานะคะนั่นคือระดับที่3ส่วนระดับที่4นั้นก็คือว่า จะอยู่ที่30ถึง50มิลลิกรัมนั่นหมายความว่าถ้าเป็นตัว920นาโนอันนี้ก็ประมาณ30ถึง50หยดต่อวันเลยนะคะอันนี้นะคะเขาเรียกว่า ความเข้มข้นเลยความเข้มข้นในการรักษาทางการแพทย์เลยนะคะถ้าใช้โดสประมาณ 30-50 หยดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะมันก็จะเกิดอาการนะคะสำหรับคนที่ไวก็คืออาจจะมีการรู้สึกอึดอัดนะคะจะมีภาวะของคนที่อาจจะรู้สึกว่าอึดอัดนะอึดอัดหรือว่ามีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายตัวนะคะนั่นคือตัว 30-50 หยด แล้วถ้าระดับที่สูงอีกระดับหนึ่งสูงสุดเลยก็คือ 50-100 หยดเลยนะคะ 50-100 มิลลิกรัมนั่นแหละค่ะก็คือ 50-100 หยดต่อวันเลย อันนี้จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นระดับที่อันตรายถ้าหากว่าใช้โดยที่ไม่ได้อยู่ในความดูแลของแพทย์เพราะมันโดสสูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือโดสของการรักษานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือตัว THC นะคะส่วนตัว CBD เนี่ยตัว CBD มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะ CBD ต่างจาก THC ตรงที่ THC อาจจะทำให้มึนเมาได้ถ้าเกิดกรณีที่เราใช้มากนะคะ overdose หรือมากนะคะเกิดอาการเมาได้ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าถ้าเกิดอาการเมาแล้วเราควรจะต้องแก้ไขอย่างไรนะคะ นั่นคือโดสของการใช้ THC ส่วนโดสของการใช้ CBD นะคะ CBD เนี่ยนะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ทำงานกับระบบจิตประสาทนะคะ มันก็เลยไม่มีอาการมึนเมานะแต่ว่าโดสที่ใช้ CBD ไม่ควรเกินวันละ 200 มิลลิกรัมนะคะซึ่งสามารถใช้ได้มากถึงขนาดนั้นและ200 มิลลิกรัมอยู่ที่อันไหนก็เช่นขวดนี้เลยนะคะ ขวดนี้นะคะ 5 ml นะคะ 5 ml 150 หยดนะคะ อยู่ที่ 200 มิลลิกรัม สามารถใช้ได้ถึงวันละ 1 ขวดเลยนะคะวันละ 1 ขวดเลยนะคะสำหรับนั่นคือโดสสูงๆเลยแต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะเราเริ่มต้นที่ 1 หยดนะ1 หยดแล้วค่อยๆปรับขึ้นปรับขึ้นนะคะปรับขึ้นนะคะ ส่วนตัว โดสสูง เช่นตัว 750 มิลลิกรัมตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น 750 มิลลิกรัมนะคะตัวนี้สามารถใช้ได้ถึงวันละ 225 หยดเลยนะคะ วันละไม่เกิน 225 หยด แต่ก็ยังไม่เคยมีใครใช้ขนาดนี้นะคะ ไม่เคยมีใครใช้เยอะขนาดนี้เพราะนะคะก็ส่วนใหญ่เราใช้กัน 12 หยดนะคะต่อวัน16 หยดต่อวันนะหรือถ้าใครมีอาการปวดมากๆนะก็สามารถเพิ่มได้นะโดยการเพิ่มให้ดูตัวเองเป็นหลักเลยนะแต่ CBD ยังไงก็ไม่เมานะคะก็ไม่มีอาการเมานะการปรับโดสนะคะก็สามารถใช้ได้ตามปริมาณที่บอกไว้นะคะมี 5 ระดับนะคะมี 5 ระดับนะคะระดับที่ 1 2 3 4 5 นะคะจากน้อยๆจากดูแลป้องกันตัวเองจนถึงระดับที่รักษาทางการแพทย์เขาเรียกว่า โดสทางการแพทย์เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่ากัญชาเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายของเรานะคะนานแค่ไหนคุณพี่ภูสวัสดีค่ะนะมันจะอยู่ในร่างกายเรานานแค่ไหนนะคะนะ การปรับโดสก่อนนะปรับโดสก็ปรับ 3 วันเนาะเริ่มต้นนะ3วันแรกสำหรับคนที่ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ3วันแล้วก็ค่อยให้ร่างกายปรับสภาพได้แล้วก็ค่อยเพิ่มนะคะ7วัน 10 วัน 15 วันนะคะดูไปแต่ละคนก็แตกต่างกันนะคะให้ดูตัวเองว่า ดูสิ่ง ทำให้หลับสบายเป็นเกณฑ์เลยนะคะ ส่วนทีนี้มาดูว่าฤทธิ์ของกัญชานะคะฤทธิ์ของกัญชาเนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายของเรานานแค่ไหนเลย ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับช่องทางในการที่เรานำเข้าสู่ร่างกายว่าช่องทางไหนนะคะ แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสองช่องทางก็คือการเวฟนะคะการเวฟนะคะคือการสูบแล้วก็การกินหรือการหยดไปใต้ลิ้นนะคะ ถ้าเวฟเนี่ยประมาณเวฟมันจะเร็วมากนะคะการสูบเนี่ยมันจะเร็วมันจะออกฤทธิ์เร็วมากประมาณ15นะถึง45นาทีมันก็จะออกฤทธิ์แล้วนะคะแล้วมันก็จะอยู่ในร่างกายของเราประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะคะถ้าหากว่าเข้าไปทางปากไม่ว่าจะเป็นการหยดหรือการกินนะคะมันจะเริ่มออกฤทธิ์ประมาณช่วง30นาทีแรกถึง120นาทีนะคะมันจะออกฤทธิ์แล้วมันจะอยู่ได้ประมาณ 1-5 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะอยู่ในร่างกายอีกประมาณมันจะอยู่ออกฤทธิ์อยู่ประมาณ1มันจะเริ่มออกฤทธิ์ประมาณในช่วงเวลา20ถึง30ถึง120นาทีนะคะแล้วก็จะอยู่ออกฤทธิ์อีกต่อเนื่องกันประมาณ 1-5 ชั่วโมงแล้วก็จะอยู่นานประมาณ 6-12 ชั่วโมงนะคะทีนี้สมมติว่านะ การตรวจคือกันอย่างนี้นะคะกัญชาเนี่ยมันจะอยู่ในร่างกายของเรามันจะมีวิธีการตรวจว่ามันจะไปอยู่ตรงส่วนไหนแล้วที่สามารถที่จะตรวจได้บ้างนะอันดับแรกที่เขานิยมกันมากเลยเกินก็คือทางปัสสาวะนะคะในปัสสาวะนะคะจะชัดเจนมันจะอยู่ในปัสสาวะมันจะอยู่ในเลือดนะคะแล้วสามารถตรวจสอบได้ในปัสสาวะก็ได้ในเลือดก็ได้หรือเส้นผมก็ได้นะสามารถตรวจสอบได้เช่นกันทีนี้มาดูว่าถ้าหากว่ามันอยู่ในปัสสาวะนะคะก็มามันก็ขึ้นอยู่กับความถี่ในการใช้นะคะว่าจะตรวจเจอนะคะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ถ้าสมมติว่า ใช้ครั้งแรกนะใช้ครั้งเดียวเลยนะคะจากปัสสาวะนะเช็คจากปัสสาวะนะคะมันก็จะอยู่ ใน ร่างกายของเราเนี่ยประมาณ 2-7 วันจากการตรวจปัสสาวะนะคะมันจะอยู่ในปัสสาวะเราที่สามารถเช็คได้เนี่ยถ้าสมมติเราใช้แค่ครั้งเดียวเองนะจะอยู่ 2-7 วันเลยนะคะถ้าหากว่าเราใช้ 1 เดือนใช้ยาวติดต่อกัน 1 เดือนแต่ว่าใช้แบบครั้ง2ครั้งเองไม่ได้ใช้ต่อเนื่องนะใน 1 เดือนนั้นใช้ครั้ง2ครั้งเนี่ยนะคะฤทธิ์ของมันก็จะอยู่แบบประมาณ7ถึง20 วันเลยทีเดียวนะคะนั่นหมายความว่าถ้าเรา ใช้นะคะเราหยดใต้ลิ้นเมื่อ2วันที่แล้วนะแล้วเกิดพรุ่งนี้ไปตรวจนะคะมันยังคงอยู่นะภายใน7ถึง20 วันยังควรตรวจเจอถ้าตรวจในปัสสาวะนะคะทีนี้ถ้าเราใช้เป็นปกติเลยทุกวันเลยนะใช้ทุกวันต่อเนื่องกันเลยนะมันจะอยู่ ในปัสสาวะประมาณ20ถึง30 วัน 1 เดือนเลยนะคะ20ถึง1เดือนเลยถ้าหากว่าเราใช้ปริมาณเยอะนะปริมาณที่ทำการรักษาเลยนะแล้วตรวจใช้ทุกวันใช้จำนวนเยอะๆเนี่ยนะคะตัว สารกัญชาเนี่ยมันจะอยู่ในปัสสาวะของเรานะที่เราตรวจเจอในปัสสาวะเนี่ยมันจะอยู่ได้ถึง3เดือนเลยนั่นคือ90วันเลยทีเดียวนะนั่นคือทางการหยดใต้ลิ้นนะคะทีนี้ถ้าเราไปนั่นคือปัสสาวะเนาะเช็คจากปัสสาวะทีนี้ถ้าเราเช็คจากเลือดนะซึ่งเขาก็ไม่ค่อยนิยมทำกันเท่าไหร่แต่ก็ตรวจได้นะคะจากเลือดนะถ้าจากเลือดเราก็มาดูว่าถ้าเป็นช่วงที่เราใช้แค่ครั้งเดียวเลยนะเกิดว่าวันนี้ใช้บังเอิญใช้แล้วไปเจาะเลือดไปตรวจเลือดเนี่ยนะมันจะอยู่ประมาณแค่ 1-2 วันเท่านั้นเอง สารก็จะหมดไปคือร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการยังไงก็ตามมันจะพยายามขับออกให้เร็วที่สุดนะคะแต่ว่าฤทธิ์ของมันก็ยังคงอยู่ได้นานถ้าหากว่าเราใช้ เดือนหนึ่งแต่ว่าใช้แค่ครั้ง2ครั้งไม่ต่อเนื่องนะคะในตรวจในเลือดเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะอยู่ประมาณ 1-3 วันเท่านั้นเองในเลือดนะคะหรือว่าถ้าเราใช้ทุกวันเลยต่อเนื่องกันทุกวันเลยนะเป็นปกติเป็นประจำเลยแล้วก็ไปเช็คในเลือดจะเจอก็จะอยู่ในเลือดในประมาณ 3-7 วันนะคะส่วน ถ้าหากว่าเราใช้จำนวนมากๆเลยนะคะแล้วก็ไปตรวจในเลือดเจอมันจะอยู่ประมาณ 7-18 วันนะคะ 7-18 วันเท่านั้นเองนะคะในเลือดทีนี้ส่วนในเส้นผมจะอยู่ไม่นานนะคะถ้าในเส้นผมเนี่ยมันจะอยู่ ตรวจเส้นผมส่วนใหญ่เราไม่ค่อยตรวจกันนะคะเราไม่ค่อยตรวจกันแต่เส้นผมโทษทีค่ะอยู่นานทีเดียวค่ะอยู่ถึง3เดือนเลยเส้นผมแต่เขาไม่ค่อยตรวจกันนะคะแล้วอีกอันนึงที่อยู่ในน้ำลายนะมันจะอยู่มันสามารถจะตรวจเจอได้นะคะคือ ในปัสสาวะเรานะคะในปัสสาวะนะคะในการตรวจเลือดนะคะในผมแล้วก็ในน้ำลายค่ะในน้ำลายนี้ถ้าหากว่าใช้แค่ครั้งเดียวเลยนะคะมันก็อยู่ประมาณแค่วันเดียวค่ะ24ชั่วโมงก็ จะหมดไปแล้วนะคะก็จะไม่มีแล้วถ้าหากว่าเราใช้เดือนนึงใช้สักครั้ง2ครั้งเองนะมันก็จะอยู่ประมาณ1เดือนเหมือนกันนะคะอยู่ในน้ำลายของเราเนี่ยถ้ามีการตรวจในน้ำลายนะคะถ้าหากว่าเราใช้ทุกวันเลยมันจะอยู่ในน้ำลายเราประมาณ3วันแต่ถ้าเราใช้นะคะทุกวันใช้จำนวนเยอะๆทุกวันเลย ตรวจในน้ำลายก็จะเจอก็คืออยู่ไม่7วันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะคะตรวจที่เจอมากที่สุดก็คืออยู่ในเส้นผมแต่ว่าไม่นิยมตรวจกันนะส่วนใหญ่ก็จะตรวจในปัสสาวะซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นในปัสสาวะเนี่ยมันก็จะมีนะคะมันจะมีอยู่นะคะอย่างที่บอกว่ามันจะมีอยู่ได้นานทีเดียวเลยนะคะถึง3เดือนเลยถ้าเราใช้จำนวนเยอะนะถ้าเราใช้ทุกวันก็จะอยู่ได้ประมาณ 20-30 วันนะคะนั่นคือบางคนก็อย่างที่บอกว่ามีความกังวลเนาะกังวลว่าถ้า ใช้แล้วมันจะอยู่ในปัสสาวะเรานานแค่ไหนนะอันนี้ทราบแล้วนะคะวันนี้นะส่วน สมมุติว่าในกรณีที่เราใช้ THC เกินขนาดนะคะ ถ้าเกินขนาดหรือว่าเราใช้แล้วเรามึนหรือบางคนเนี่ยนะมีความไวในการรับสารสกัดกัญชาไวมากเลยนะคะอาจจะมีอาการมึนอาการเมาได้เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะอาการมึนอาการเมาไม่ต้องตกใจไม่ต้องไปหาหมอนะคะนอนพักแต่ว่ามันก็มีกรณีที่จะต้องไปหาหมอเช่นคนคนนั้นน่ะ มีโรคประจำตัวร้ายแรงนะคะแล้วก็แพ้กัญชานะคะหรือว่าคนคนนั้นมีปัญหาในเรื่องของโรคหัวใจนะคะแล้วใช้ไปนะคะใช้ไปแล้วเกิดปัญหาแพ้อย่างรุนแรงอันนี้ก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะอาจจะมีการเต้นของหัวใจเร็วแต่สำหรับคนที่เป็นปกตินะคะแล้วเกิดอาการแพ้อันนั้นไม่ต้องไปหาหมอแค่นอนประมาณ 1 2 3 ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็จะ หายเมาค่ะนะคะแต่วิธีการถ้าจะให้เร็วนะคะก็เตรียมไว้สำหรับใครที่ต้องใช้กัญชาแล้วกลัวจะเมานะคะก็เตรียมไว้ใกล้ๆตัวเลยนะคะก็คือ1เตรียม พริกไทยนะคะเตรียมพริกไทยเอาไว้นะพริกไทยเป็นเม็ดเนี่ยค่ะนะคะเวลาเมาก็เคี้ยวเลยค่ะ 2-3 เม็ดเคี้ยวๆไปนะคะเดี๋ยวก็จะหายอาการมึนนะหรือไม่ก็ บีบมะนาวนะคะผสมในน้ำนะคะแล้วก็ดื่มนะมะนาวก็จะช่วยได้ดีเลยนะคะนะหรือไม่ก็ อีกวิธีหนึ่งค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเมารุนแรงมากเลยมะนาวยังเอาไม่อยู่เราก็เอาลูกมะนาวนี่ค่ะนะคะใช้ช้อนสแตนเลสเนี่ยขูดผิวมะนาวนะขูดผิวมะนาวให้มันมีน้ำมันออกมาจ้ะนะคะให้มีน้ำมันออกมาแล้วเราก็เอาผิวมะนาวทั้งลูกนั่นแหละค่ะไปหั่นนะคะสไลด์บางๆเลยนะคะแล้วก็เคี้ยวนะคะเคี้ยวทั้งเปลือกเลยนะคะทั้งเปลือกทั้งมะนาวทั้งเปลือกทั้งเคี้ยวนะเคี้ยวเอาไว้เลยนะคะสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็นอนหลับพักผ่อนนะตื่นเช้าขึ้นมาก็จะโอเคไม่มีปัญหาใดๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเกิดอาการมึนอาการเมาก็มีวิธีการแก้แบบนี้นะคะอย่าตกใจนะหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นแรงนะคะอ่อนคลื่นไส้ความรู้สึกเหมือนจะ คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะนะคะวิธีหนึ่งก็คือนวดศีรษะนะคะนวดที่ท้ายทอยแล้วก็ขมับเพื่อที่จะให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะคะมันก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะนะคะวันนี้พี่จะมาแป๊บเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการนะคะในการที่จะ ใช้โดสในการรักษาวันนี้นะเราพูดถึงโดสของการรักษาว่าจำนวนสักกี่โดสนะคะกี่โดสเราใช้จำนวนหยดกี่หยดกี่มิลลิกรัมต่อวันอันที่2ก็คือพูดถึงเรื่องของระยะ ของสารสกัดกัญชาอยู่ในร่างกายเรานานแค่ไหนนะคะแล้วอันที่3ก็คือการแก้อาการมึนอาการเมาที่เกิดจากการได้รับ THC เกินขนาดหรือมากไปแล้วเกิดอาการมึนเมาซึ่งแต่ละคนแต่ละรายเนี่ยนะคะ จะมีการตอบรับหรือตัว receptor ในร่างกายของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ บางคนเมาเยอะ บางคนไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ บางคนใช้โดสสูงๆก็ไม่รู้สึกอะไร แต่บางคนหยดเดียวนะเกิดอาการได้ เพราะฉะนั้นนะคะเรารู้วิธีการแล้วนะคะว่าในการที่จะจัดการนะกับการที่เราเมากัญชานะคะเป็นอย่างไรแต่ยังไงก็ตามนะคะ ใช้ดีกว่าไม่ใช้นะคะ ใช้เพื่อดูแลสุขภาพนะคะ หรือเราเป็นโรคอะไรแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้กัญชาได้เพราะกัญชาทำหน้าที่ในการปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็วันนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้นะคะพี่จะมาสั้นๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขหลับฝันดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ